เอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า อู้ น่ะ ลงคลิป Free Fire ไปก็ไม่มีคนดูอะครับหรือว่าเราต้องมาเล่น ROV นะผมว่ามันถึงจุดที่เราต้องมาเล่น ROV แล้วล่ะแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น florentino นะผมจะมาลบคำเหยียดหยามของเพื่อนผมนะคือแบบเพื่อนผมเนี่ยมันเหยียดหยามผมเกินนะเพื่อนผมมันบอกว่าผมเล่น florentino กากมากเพราะฉะนั้นวันนี้ดูไว้นะคลิปนี้ดูไว้วันนี้ผมจะมาเล่น florentino โนหนึ่งของผมนะโอเคไปดูกันเลยดีกว่ามาโอเคเราก็เข้ามาในเกมแล้วนะป้าเราก็เป็นบัตเทิลไฟนะเมื่อกี้โลตันด้วยผมว่าเกมนี้ไม่น่าง่ายแล้วฝั่งนู้นอะ มีอันนี้ด้วยคิวเลนนะคิวเลนไม่ไหวนะคิวเลนมันไม่ไหวกับบัตเทิลไฟ ไปเราเล่นตำแหน่ง offlane นะตามเหมือนเดิมตำแหน่งเรา โอเค first blood ไป first blood ไป first blood first blood วี อันนี้เรา offlane เจออะไรเอ่ยเจอกับอาเลนนะ ก็ชิวๆนะ ปึ๊บเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนละกัน เอเลนมาหรือเปล่าฮัลโหลมาหรือเปล่าเอาหายไปไหนอุ้ยเอาแพนด้ามาโอเค เดี๋ยวเราจะรำสักหนึ่งกระบวนท่าให้ดูนะ มา คือแบบผมก็แบบปาดอกเองด้วยครับใช้เมาส์บังคับอะคนมันเก่งเล่นไหนๆก็เก่งนะ ปึ๊บ อุ้ยแพนด้าเขาไม่ออกมาเนี่ยผมเลยอะงั้นผมก็ ขอรำสักนิดอะไรละกัน ปึ๊บปึ๊บโอเค อุ้ยทีมเราได้ first blood โอเค ปา อุ้ยมาดิ ปึ๊บโอเคยกไปหนึ่งที มาไหมมาเปล่าโอ้ ไม่ใจนะแพนด้าเขาไม่ใจ แพนด้าเขากระจอกขึ้นไปว่ะ เอาดิเพื่อนโอ้ยปาดอกโดนสวยสวยเพราะผมเลยเมื่อกี้เพราะผมเลยเมื่อกี้เพราะผมเลยผมปาดอกหลอกล่อมันคือแบบผมจะปาให้ไม่โดนนะแบบมันจะได้ตายใจว่ามันจะไม่ตายแต่สุดท้ายมันก็จะตายไปอยู่ดี เพราะผมเก่งอ่ะ อุ้ย โอ้โหเกือบตายนั่นน่ะ รอก่อนรอก่อนถอยกันเพื่อนถอยก่อน <laughs> ผมจะตายเพื่อนดูเลือดผมด้วย ก็แบบผิวเกินเล่นผิวเกิน กำลังไปเพื่อนกำลังไป ตายสวยสวยสวยเดี๋ยวเราเวทให้เพื่อนเดี๋ยวเราเวทให้โอเค นี่เป็นไง เวทให้เพื่อนเดี๋ยวเราเวทให้ สวย เอาป่านนั้นยังไม่รู้เลยนั่นน่ะ อุ้ยแพนด้าผมมันไม่ค่อยบวกเท่าไหร่เลยว่ะ แพนด้าผมนี่มันแบบมันกลัวครับดูดิ โอเคคิดเสร็จก็แอบอย่างเดียวเลย ไม่ออกมาแบบซูซ่ากันเลยอ่ะ แพนด้าฝั่งเขาอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาได้ปะน่ะเอาได้ปะน่ะ เอาได้ปะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนไม่ใช่ว่าโดนหมดนะ เดี๋ยวนะโอ้ย โอ้นิดเดียวเองนิดเดียว โอ้ย นี่ไงเพราะผมเลยเอ้า เอ้า เอ้าอะไรอ่ะ ผมได้นะเมื่อกี้ เกมมันคำนวณพลาดแน่เลยเมื่อกี้ผมตีช็อตสุดท้ายเลยนะทำไมผมไม่ได้ kill อ่ะ โอ้ carry พันนี่อย่าหาเล่นนะแย่งซีน แย่งซีนชาวบ้านเขา ชาวบ้านเขาอุตส่าห์เล่นดีๆปึ๊บอุ้ย มาดิมาดิเดี๋ยวเราจะลำ อุ้ย ช่วยด้วยเพื่อนโอ้เพื่อน เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอ้ย โอ้เพื่อนโอ้ มาช้าว่ะ มาช้าว่ะมาช้าว่ะอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเองโอ้ เอาได้ไปได้ เกมหมดเกมหมดแน่นอนเกมหมดเออธรรมดา มันเป็นเพราะผมนั่นน่ะเมื่อกี้ ผมตีแพนด้าเกือบจะตายอยู่ละ อุ้ย โอ้ยปลาดอกไม่โดนอีกละ โอ้ มันก็จะเกินไป ขอตีมังกรเล็กก่อนเพื่อนขอตีมังกรเล็กก่อนขอตีมังกรเล็กก่อน ไหวปะน่ะโอเคสวย เดี๋ยวเคลียร์คลิปล่างก่อน น่ะผมลำไม่พิวตรงไหนอ่ะผมว่าผมก็ลำพิวนะดูดิ เนี่ยผมลำไม่พิวตรงไหนน่ะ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  น่ะน่ะผมลำไม่พิวตรงไหนอ่ะ ดูดิดูไว้ดิเพื่อนเพื่อนดูไว้ดิ ขอหน่อยละกันขอจิ้งเหลนหน่อยละกันนะขอจิ้งเหลนหน่อยละกัน เอ๊บ เฮ้ยโอเค จิ้งเหลนจิ้งเหลน เฮ้ยโทษโทษเพื่อนไม่ได้ไปกันป้อมให้ sorry ว่ะ sorry ว่ะ sorry bro sorry bro โอ้ยโอ้ยป้อมจะแตก ได้โอ้แพนด้า มา ขอแค่มาครับขอแค่มาครับ ตอนนี้แพนด้ากลัวจัดเลย แพนด้ากลัวแพนด้ากลัวอุ้ยอึ๊บอึ๊บ โอ้ย โอ้แพนด้ามันมีไอคิวอะเมื่อกี้ถ้าไม่มีไอคิวมันก็ตายแล้วนะเมื่อกี้จริง พูดจริงเลยจากใจเลยเมื่อกี้ โอ้ป้อมล่างก็แตกแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ถ้ามันไม่มีคิวนะมันก็ตายแล้วเมื่อกี้ เอาเลยเพื่อน เป็นไง อันนี้ผมตีแพนด้าให้นะผมกะจะให้เพื่อนคิวนะคือผมตีให้เลือดแพนด้ามันเหลือน้อยๆนะแต่ไม่ถึงตายมันเป็นความประสงค์ของผมเองอ่ะเดี๋ยวก็หาผมโม้อีกโอ้ ผมไม่รู้จะพูดไงเลยวะ นี่ไงเป็นไงผมบอกละ อย่าให้ผมเอาจริง นี่ไงอย่าให้ผมเอาจริงผมบอกละ เป็นไงวิ่งหนีหมดอะจริง อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้โหแม่ง โอ้คิวเร็วมันวับมาตอนไหนอ่ะ ไม่ได้เก่งนะไม่ได้เก่งนะคิวเลน เดี๋ยวจะแพ้เอานะเล่นอย่างเงี้ย นี่ไง บัตรเราเอาของจริงครับ เดี๋ยวเราออกของตามนี้เลยละกันเราออกหนาๆเลยนะ เอ้ยไม่ใช่เราออก damage เลยนะ คือแบบผมไม่ต้องหนาอยู่แล้วอ่ะผมผิวอยู่แล้วอ่ะผมไม่ตายอยู่แล้ว นี่ไง แค่ดูคิวเลนเขาก็ตาย
Nice.
บัตรเราของจริงว่ะ คือแบบโอ้ นี่ไงนี่ไงอุ้ย ปลาดอกปลาดอกช่วยหน่อยเพื่อนเออเป็นไงเป็นไง ของจริงวะล่ะ ถ้าไม่มีผมมันก็ไม่ตายจริงเมื่อกี้ โอเคขอจิ้งเหลนหน่อยละกันนะบัตนะ โอเคอย่างงกกันเลยอย่างงกกันเลยเอ้ยขอกลับบ้านก่อนเพื่อนจะตายเอาอะ อันนี้ทีมก็ไม่ได้แบกผมเลยนะทีมไม่ได้แบกผมเลยอันนี้ผมแบบแบกตัวเองนะ เห็นปะ ขอป้าหน่อยละกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ากันคลิปให้เดี๋ยวกันคลิปให้เฮ้ยโดนนั้นน่ะเฮ้ยโดนนั้นน่ะโอ้โดนเนียเลยน่ะโอ้ เข้าไปทำไมอ่ะ โอ้เอ้ยได้ปั๊มล่างได้ปั๊มล่างเดี๋ยว เอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า อู้ น่ะ มันเป็นความประสงค์ของผมไงอยากให้แบบโมเลนได้คิวไง แต่ซัดมึงก็มาช้าเกินมึงก็เห็นอยู่นะไอ้เวนโมเลน มึงมาแต่แรกกูก็ไม่ตายแล้วครับโมเลนเอ้ย ผมไม่ไหวได้ไงวะทำไมผมไม่ไหววะของผมก็ลำดีนะของผมก็มีนะทำไมผมไม่ไหวอะ หรือว่าตัวละครมันแพ้ทางคนดู ผมว่าตัวละครมันแพ้ทางแน่เลยผมเลยไม่ไหวอะ จริง ไอ้พวกคิวเลนอะไรเงี้ยไอ้พวกเอเลนอะไรเงี้ย ตัวละครแพ้ทาง เอาเร็วเร็วเร็วเลย มันไม่ไหวนะดิมันไม่ไหวนะดิ โอ้มันไม่ไหวนะนี่เอาไหวเอาไหวเอามันไหวมันไหวผมบอกแล้วมันไหว ผมบอกแล้วมันไหว แค่เพื่อนได้มาเติมผมแค่นั้นแหละตอนแรกอะไม่มีใครมาเติมเลยเว้ยเอามาเติมนี่ไหวแน่ ขอคลิปหน่อยละกัน เอ๊ะเป็นไงผมบอกละฟอร์เรนผมมาโนหนึ่งครับเพื่อน เลิกด่าผมกากได้ละคงดูเขาก็รู้ว่าใครโหด โอ้นั่นไง เอาเลยเอาเลยเอาเลยเพื่อนเอาเลยเต็มที่เลยเต็มที่เลย อันนี้แบบอยากจะให้แบบคนในทีมเฉิดฉายไงแบบ เดี๋ยวแบบเต็มเล่นเต็มฝีมือเกินเดี๋ยวแบบมันแบบทีมมันไม่ได้เฉิดฉายนะเดี๋ยวเขาเสียกำลังใจในการเล่น สวย ไปดี ไหวนะป้าหน้าไหวป้าหน้าทีมนู้นน่ะ อุ้ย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  โดนนั่นน่ะสวยขอฟาร์มหน่อยละกันของไม่ค่อยมีเลย ของน้อยเกิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอลองตั้งค่าหน่อยนะ ผมเห็นเขาบอกอะไรตั้งค่าเล่นในคอมอ่ะมันจะมีแบบล็อกเป้าอัตโนมัติใช่ป่ะ เดี๋ยวผมก็ต้องลอง อ่ะ อันไหนวะ วิธีเลือกเป้าหมายเหรอ skill วงล้ออย่างงี้ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่อย่างงี้ป่ะใช่ดิ เฮ้ย โดนเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะไม่ต้องเล็งเองเลยอ่ะ โอ้เอ๊บ เป็นไง เอาคอมค้างเลยเป็นไง พอเล่นผมมันแบบมันก๊อตอยู่แล้วอะเล่นไม่เคยแพ้เลยน่ะจริงๆ เลิกพูดได้แล้วนะเพื่อนว่าแบบฟอร์เรนผมกากอะเลิกพูดได้ละ1-1ก็ไม่ค่อยชนะผมเท่าไหร่ยังพูดเยอะอีกนะ เอเป็นไง carry เราก็นะกดไลค์ไปกดไลค์คนละทีไป ใจมากใจมากที่แบกใจมากโอเคโอเค ไป โอเคก็ประมาณนี้นะผมก็ไม่ได้ที่โหลอะครับก็แบบพอไหวอยู่อะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ